จะซื้อกองทุนรวมต้องดูราคาตัวไหนระหว่างราคาขายหรือราคารับซื้อคืน สำหรับนักลงทุนหน้าใหม่ที่กำลังจะเริ่มลงทุนในกองทุนรวม สิ่งแรกๆที่จะดูเนี่ยคงจะหนีไม่พ้นราคาอย่างแน่นอน แล้วราคาที่นักลงทุนจะต้องจ่ายเพื่อซื้อหน่วยลงทุนเนี่ยจะเป็นราคาไหน ระหว่างราคาขายหรือราคารับซื้อคืน คำตอบคือราคาขาย เพราะราคาขายคือราคาที่บลจ.จะขายหน่วยลงทุนนั้นให้กับเรา หรือก็คือราคาที่เราจะต้องจ่ายให้กับทางบลจ.เพื่อซื้อหน่วยลงทุนนั้นนั่นเองครับ และสำหรับราคารับซื้อคืน ก็คือราคาที่บลจ.จะรับซื้อหน่วยลงทุนคืนจากเรา ในกรณีที่เราต้องการถอนหน่วยลงทุนคืนนั่นเองครับ